รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง ห้า เอช ดี แห่งนี้ค่ะวันนี้เป็นเรื่องราวของคนที่คนไทยคุ้นหูคุ้นข่าวคุ้นเรื่องราวของเขามาเป็นเวลานับสิบปีนั่นก็คือหม่องทองดีเมื่อกว่า สิบ ปีก่อนนะคะเด็กชายหม่องได้รับความสนใจจากสังคมเพราะว่าเขาเป็นเด็กไร้สัญชาติแต่ว่ามีความสามารถในการแข่งเครื่องบินกระดาษพับจากจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ก้าวเข้ามาสู่การคว้าแชมป์ประเทศไทยและจะเป็นตัวแทนคนไทยไปแข่งขันที่ญี่ปุ่นแต่ตอนนั้นเกือบจะไม่ได้ไปเพราะว่าไม่มีสัญชาติไม่มีหลักฐานนั่นเองนะคะจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาชีวิตเขาเป็นอย่างไรได้บัตรประชาชนใบแรกตั้งแต่เมื่อไหร่และรู้สึกอย่างไรภูมิใจขนาดไหนชีวิตเขาถึงตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างและที่สำคัญก็คือเรื่องราวชีวิตของหม่องทองดีถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อ A Time to Fly บินล่าฝันให้แรงบันดาลใจกับผู้คนในปีนี้อีกด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณหม่อง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนิงยังต้องขออนุญาตเรียกน้องหม่องด้วยความเคยชินเหมือนเดิมนะคะ <chuckles>
ได้ครับ
ปีนี้หม่องอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้อายุยี่สิบหกแล้วครับ
อยากให้หม่องย้อนกลับไปหน่อยว่าหม่องเกิดที่ไหนชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไง
เกิดที่ชัยปราการครับอำเภออำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ครับคือ
อืม
แม่แม่เนี่ยคลอดผมในสวนลิ้นจี่ครับแล้วก็
อืม
คือตอนนั้นอ่ะด้วยที่แม่เข้าเมืองมาแล้วก็โดยแบบตอนนั้นเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายไงครับก็เลยไม่ได้ไปแจ้งเกิดพออยู่ที่ชัยปราการอ่าสี่ห้าปีก็ลงมาอยู่ในเมืองครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเข้าโรงเรียน
อืม อืม
อ่า โรงเรียนบ้านห้วยทรายเงี้ยครับ ก็
อืม
พอผ่านไป สาม ปี พออยู่ ม.ปสาม นะครับ ก็เริ่มการแข่ง ได้เริ่มการแข่งขันเครื่องบินกระดาษพับนะครับ ก็แข่งเครื่องบินกระดาษมา
อืม
แล้วก็ได้ ได้แชมป์ของภาคเหนือครับ เป็นตัวแทนของประเทศไทย อ่า เป็นของตัวแทนของภาคก่อน แล้วก็ไปแข่งที่กรุงเทพครับ แล้วก็ชนะเลิศ
ค่ะ
ครับ เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ก็คือตอนเด็กก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยครับ ก็คือแบบว่า
อืม อืม
คือเขาพาไปแข่ง คุณครูพาไปแข่งก็ ก็ไปกับคุณครูโดยที่ไม่คิดเรื่องสัญชาติหรือบัตรประชาชนอะไรเลยครับ
มีใครมาบอก มีใครมาแนะนำ หรือว่าหม่องเห็นตัวอย่างจากไหน ถึงได้มาเล่นเครื่องบินพับกระดาษ
ก็คือโดยปกติอยู่แล้วเนี่ย คือเราไปโรงเรียนนะครับ เราก็จะมีการ
อืม
พับเครื่องบินหรือว่าพับรถพับอะไรแบบเอากระดาษมาพับอยู่แล้วอะครับ
<chuckles> เออของเล่นอะนะ
แล้วก็ ใช่ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ทีเนี้ยมันอยู่ในช่วงของสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ
เออ
เอ่อ
ค่ะ
พี่ๆจากสมาคมเขาก็ไปจัดแข่งขันที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เขาก็มาแนะนำทางโรงเรียนว่าเนี่ย
ค่ะ
อ่า จะมีการแข่งขันเครื่องบินกระดาษที่ ที่มหาลัยวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ก็
ค่ะ
คุณครูก็ได้พากันแบบว่าคัดพาเด็กๆนักเรียนไปร่วมแข่งขันกันดูนะครับ ก็ได้คัดเด็กประมาณสักสิบกว่าคน
ค่ะ
ไป ไปแข่งขันเนี่ยครับ
พอจากเวทีนั้นเนี่ย แล้วก็หม่องก็ได้แข่งมาเรื่อย ๆ แล้วล่ะ เพราะว่ามีฝีมือทางด้านนี้ จุดไหนที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หม่องรู้สึกว่า เอาล่ะ จะต้องเอาดีทางนี้
เอ่อ ก็คือน่าจะถึงตอนที่ ที่จะไปแข่งที่ อ่า กรุงเทพนะครับ คือคุณครูก็ได้มาบอกว่าเนี่ย
อืม
อ่า เราต้องฝึกซ้อม เราจะได้ไปแข่งที่กรุงเทพกันต่อนะครับ แล้วก็พอแข่งชนะที่กรุงเทพเนี่ย
อืม
เราจะได้เป็นตัวแทนไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ครับ ก็ทำให้แบบว่า
อืม
ฝึกซ้อมทุกวัน แล้วก็ออกกำลังกาย คือแบบ คือไม่ได้มาซ้อมแค่แบบว่าพับเครื่องบิน พับกระดาษอะไรแบบนี้ มันต้องซ้อมพวกร่างกาย พวกแขน กำลังแขนอะไรพวกนี้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
จากนั้นหม่องก็เริ่มเป็นข่าวแล้ว เพราะว่าดูเหมือนว่าการจะเดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มมีอุปสรรค อยากให้น้องหม่องเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนั้นที่เป็นข่าวอีกนิดหนึ่งค่ะ
เอาเท่าที่จำได้นะครับ ก็คือ เอ่อ จำได้ก็คือตอนนั้นน่าจะอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็คุณครูมีผอ.ดวงฤทธิ์
อืม
แล้วก็คุณครูน้อยครับ ที่เป็นคนพาไปดำเนินเรื่องแบบว่าไปเข้าไปกรุงเทพว่า เอ่อ ต้องเดินเรื่อง เอ่อ ขอพาสปอร์ตยังไงถึงจะพาผมเนี่ยไปแข่งขันได้ที่ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับ
อืม
โดยที่แบบว่าตอนนั้น
อืม
ผมเป็นเด็กที่แบบ อ่า ไม่มีบัตรประชาชนอะไรแบบเนี้ย ก็
อืม
พาไปที่กรมการปกครองนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าเนี่ยเด็ก
อืม
ไม่มีสัญชาติเนี่ย ไม่มีบัตรประชาชนเนี่ย เขาให้ออกไปไม่ได้ ถ้าออกไปแล้วจะไม่สามารถเข้าประเทศ
อืม
ประเทศต่อได้เนี่ยครับ ก็
อืม
ตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเลยว่าทำไม อ่า แค่เครื่องบินกระดาษต้องไปแข่งที่ ต้องออกไปต่างประเทศด้วยอะไรแบบนี้ครับ
น้องหม่องเนี่ยเป็น เป็นข่าวแล้วก็จุดประเด็นให้คิดต่อถึงกระบวนการหลายๆอย่างเลยนะคะ ถึงเรื่องของการให้สัญชาติ ถึงเรื่องของการทำบัตรประชาชน ถึงเรื่องของเนี่ยอย่างที่หม่องบอกว่าทำไมเครื่องบินพับกระดาษมันต้องไปแข่งนานาชาติเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ มีหลายมุมมาก แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยกองเชียร์ก็เยอะมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าน้องหม่องตอนนั้นคือใสๆเด็กๆแล้วก็มีความสามารถ เอ้ยมันมีเวทีแข่งพับกระดาษในระดับนานาชาติเหรอ เด็กไทยถ้าได้ไปเนี่ยมันจะสุดยอดมากเลย แล้วเราก็ไม่ใช่เด็กธรรมดาด้วยนะ เราก็มีภูมิหลังมีประวัติความเป็นมาที่นักข่าวสนใจประชาชนสนใจก็เลยเป็นข่าวดังและคนก็เชียร์ใหญ่เลย แต่ว่าเสียงเชียร์กับคนช่วยจริงๆจังๆเนี่ย จริงๆคนช่วยก็มีข้อจำกัด เขาก็ไม่สามารถช่วยหม่องได้ทันทีทันใดใช่ไหม ตอนนั้นจำได้ไหมมีใครยื่นมือมาช่วยบ้าง
ที่แบบหลักๆก็มีอาจารย์ อ่า อาจารย์แหวว อาจารย์พันทิพย์นะครับ แล้วก็
อืม
อ่า มีคุณครูแดง แล้วก็
อืม
มีอาจารย์ อ่า ที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์แหววอีกเยอะ เยอะมากเลยครับ แล้วก็มีที่ ที่ อ่า คอยช่วยอยู่ตลอดก็คือมีครูน้อย แล้วก็ผอ.ดวงฤทธิ์เนี่ยครับ ที่แบบคอยอยู่ให้กำลังใจแล้วคอยช่วยอยู่ตลอดเนี่ยครับ
อาจารย์แหววที่น้องหม่องกล่าวถึงก็คือรองศาสตราจารย์ดรพันทิพย์กาญจนจิตราสายสุนทรใช่ไหมคะ แล้วก็ครูแดงเตือนใจดีเทศใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหลักๆ
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายท่านที่ทุกคนก็พยายามที่จะช่วยอะไรกันได้คนละไม้คนละมือในที่สุดแล้วเนี่ยหม่องได้ไปด้วยวิธีไหนตอนนั้นที่ไปญี่ปุ่น
เอ่อ เป็นการ เอ่อ ออก เอ่อ พาสปอร์ตให้กับบุคคลต่างด้าวชั่วคราวที่เดินทางนะครับ
<chuckles> อืม
ผมจำชื่อพาสปอร์ตไม่ได้
อืม ค่ะ
พอได้ ได้ไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ ก็ผมได้รางวัลอยู่มา มาอยู่สองรางวัลก็คือหนึ่งรางวัลประเภททีมนะครับ ก็คือจะแข่งกันอยู่สามคนในแต่ละแต่ละ
อืม อืม
เอ่อ เอ่อ แต่ละทีมนะครับ ก็ของผมก็จะมี
อืม
มี มีพี่รุ่นทั่วไป แล้วก็มี อ่า พี่สมาคมดอกเตอร์ประเสริฐที่
อืม
ที่ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีผมที่เป็น อ่า เด็กเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสองปีครับ
อืม
ก็มีแข่งกันอยู่สามคน แล้วก็แข่งกับทีมทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับ มีหลาย หลายทีมอยู่ ก็คว้าแชมป์ประเภททีมมา
อืม
ได้รางวัลชนะเลิศนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งมาได้รางวัล
อืม
อ่า ที่ สาม ประเภทบุคคล ก็คือประเภทแข่ง แข่งเดี่ยวอะครับ
อืม
ก็ ก็ชนะได้ ได้ที่ สาม มาครับ
สุดยอดมาก ตอนที่มาชิงแชมป์ประเทศไทยว่าตื่นเต้นแล้ว มาเจอไบเทคบางนา <chuckles> กว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็มีคนมาดูเยอะแยะ ไปญี่ปุ่นตื่นเต้นกว่าอีกกี่เท่าหม่อง
ก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าโดย โดยที่แบบว่ามีทางประเทศไทยเขาก็ให้ความสนใจใหญ่
อือฮึ
สนใจเยอะนะครับ
อืม
พอไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นเงี้ย
อืม
มันเป็นข่าวดัง พอไปถึงญี่ปุ่นปุ๊บก็มีนักข่าวญี่ปุ่นมารอรับ
อืม
มา ท รอถ่าย แล้วก็แบบเป็นคนไทยที่
<laughs>
ที่ประเทศญี่ปุ่นก็มาคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเงี้ยครับ โดยที่แบบว่ามีแต่คนสนใจเงี้ยครับ
<laughs> เออ
พอไป
คือดังตั้งแต่ ดังตั้งแต่ยังไม่ได้แชมป์ <chuckles> ใช่ไหม
ใช่ครับ พอไปถึงที่สนามก็แบบ
ดังตั้งแต่ยังไม่ได้แชมป์ พอไปถึงยิ่งดังใหญ่เลย ค่ะ
ใช่ครับ ไปถึงสนามก็ทาง ทางญี่ปุ่นเขาก็ให้ออกไปโชว์อีก ไปร่อนโชว์อีกเงี้ยครับ มันก็ยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะ ๆ เป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งสำคัญ แล้วก็มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณหม่องด้วย ถูกต้องไหมคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยคว้าแชมป์กลับมาเลยเป็นแรงกระตุ้นให้กระบวนการในการช่วยเหลือให้น้องหม่องได้บัตรประชาชนเนี่ย
ใช่
ก็ยิ่งมีพลังมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ เพราะว่าเหมือนกับไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมา
ครับ
พอหลังจากกลับจากญี่ปุ่นแล้วเส้นทางชีวิตโดยย่อเป็นยังไง
ครับ
และในที่สุดเรียนจบที่ไหนยังไง?
ก็คือพอกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็เรียน
อืม
เรียนมัธยมที่ อ่า โรงเรียนหอพระไป สาม ปี อ่า จบจบ
ค่ะ
ม. สาม เนี่ยครับ มันก็อยู่ในช่วงที่แบบว่ามีความ อ่า ความคิดที่แบบว่า เออ เรา เราจะเรียนทางด้านสายไหนดีเนี่ยครับ คือจะไปทางด้านสายอาชีพดีไหม
อืม
หรือว่าไปทางด้านสายสามัญ เพื่อที่จะแบบว่า อ่า ใน ในทางที่เราชอบเงี้ยครับ มันอยู่ช่วง
อืม
ช่วง ช่วงระหว่างนี้ แล้วก็พอระหว่างที่ ที่ผมเรียนก็ได้มีการพัฒนาจากเครื่องบินกระดาษไปสู่เครื่องบิน เครื่องบินวิทยุบังคับเงี้ยครับ แล้วก็ผมได้มีโอกาสได้เข้าแข่งขันเครื่องบิน
อืม
อ่า วิทยุบังคับกับสมาคมเครื่องบินวิทยุ อ่า สมาคมเครื่องบินบังคับวิทยุแห่งประเทศไทยอะครับ ก็ไป
อืม
ได้ไปฝึกงานกับอาจารย์พิสิทธิ์นะครับ ตอนช่วงช่วง
อืม
ช่วงปิดเทอม ม. สาม แล้วก็กำลังจะเรียนต่อครับ
อืม
ก็
ค่ะ
ไป ไปฝึกการบินโดรนเงี้ยครับ พอพอมันได้รู้จักอาชีพนี้ปุ๊บ
อืม
มันก็ทำให้คิดว่า เออ ผมเนี่ย บัตรประชาชนก็ไม่มี เรียนจบไปก็
อืม
ถ้าอย่างสมมุติไปรับราชการก็ไม่ได้เงี้ยครับ เพราะว่าไม่
อืม
ไม่ได้ ไม่มีบัตรประชาชน ก็เลยคิดว่า
อืม
เออ คือตอนแรกอะผมฝันว่าอยากเป็นนักบิน แต่พอ
อา
พอเรียนไป พอผมกลัวว่าจบมาแล้วมันมันจะไม่ได้เป็นครับ เพราะว่าขาดแคลนในเรื่องอ่าบัตรประชาชนอะไรแบบนี้
อืม
ตอนนั้นอ่าม สี่ถึงม หกนะครับ หยุดเรียน แต่ก็มาเรียนทางด้านกศนแทน
อา
ใช่ครับ พอเรียนด้านกศนแล้วก็ไปฝึกงานกับทางอาจารย์พิสิทธิ์เขาได้อยู่ประมาณสองปีเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้แบบว่าพอผมได้ไปอ่ารู้จักทางอ่าบังคับโดรนแล้วก็ได้รู้จักพี่ๆสื่อนะครับ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบในการถ่ายรูปหรือว่าชอบในการบันทึกวิดีโอแล้วก็อ่า
อืม อืม
อ่าชอบในการบันทึกวิดีโออย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันทำให้ให้เราเนี่ยมีความสุขในการตอนตอนที่ถ่ายงานอยู่นะครับ
อืม
ก็เลย
ค่ะ
มาได้ได้ทุนเรียนต่อจากอ่าดรอาทิตย์อุไรรัตน์นะครับมม
ดอกเตอร์อาทิตย์ อุไรรัตน์ มหาวิทยาลัยรังสิตใช่ไหม?
ใช่
ค่ะ
ใช่ผมก็ได้
อืม
ได้เลือกเรียนอ่าด้านภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ก็
ค่ะ
จบจบแล้วครับกำลังจะรับปริญญาที่สิบอ่าธันวานี้ครับ
ค่ะ โอ๊ย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องหม่อง ในที่สุดก็ไปสายสื่อ
ใช่
<laughs> ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นปีที่น้องหม่องได้ข่าวดี พี่หนิงน่าจะเชื่อว่าเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตก็ว่าได้นะ เพราะว่าเรารอคอยมาตั้งแต่เด็ก ๆ ใช่ไหมคะหม่อง ในที่สุดสิบ
ใช่ครับ
ปีผ่านไปถึงได้บัตรประชาชน ตอนที่ได้ถือบัตรประชาชนครั้งแรกในชีวิตเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ไหนอธิบายความรู้สึกนึกคิดตอนนั้นให้ฟังหน่อย
รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็รู้สึกอ่าแบบว่าขอบคุณอยากขอบคุณทุกคนที่คอยช่วยเหลือ
<laughs>
ขอบคุณสื่อขอบคุณอ่าทุกคนที่คอยให้ให้กำลังใจผมมาเนี่ยครับ
อืม
แบบว่ามันรู้สึกว่าตื้นตันมาก แล้วก็คนที่คอยให้กำลังใจก็มาถึงวันนี้สักทีที่ที่ตัวเองได้ถือบัตรประชาชนเนี่ยครับ
รอคอยมาตั้งแต่เกิดเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเมื่อเป็นข่าวตอนนั้นก็คืออายุ สิบเอ็ด ปี แล้วก็รอต่อมาอีก สิบ ปี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ ซึ่งจริง ๆ แล้วสิ่งที่น้องหม่องทำมา สิ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณของน้องหม่อง แผ่นดินเกิดที่น้อง น้องหม่องเกิด น้องหม่องก็เป็นคนไทยอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าในแง่ของกฎหมายเนี่ยเรารอคอยมายาวนานขนาดนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ตอนนี้จบปริญญาตรีเรียบร้อยแล้ว ทำมาหากินอะไรตอนนี้น้องหม่องเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นพนักงานบริษัทเป็น อ่าช่างช่างภาพอะครับเป็นตากล้องให้ให้กับพนักงานมาอ่าอ่า บริษัทเอกชนอยู่ที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็ช่วง
อืม
วันว่างๆก็จะไปอ่า ขับแก๊ปหารายได้เสริมอะไรแบบนี้ครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็ยัง ยังรับถ่ายภาพด้วยอย่างเงี้ยครับ
พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณหม่องทองดีกันต่อถึงเรื่องของแรงบันดาลใจที่ผ่านมา สิ่งที่เขาอาจจะเคยมีบางส่วนที่รู้สึกว่าทำไมถึงไม่ค่อยราบรื่น ทำไมถึงมีอุปสรรคมากมาย เขาฝ่าฟันความรู้สึกนึกคิดตรงนั้นได้ยังไง มีพลังบวกมาจากไหนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ ยังคงอยู่กับคุณหม่องทองดี ซึ่งเราคุ้นเคยกับเรื่องราวชีวิตของเขามาเป็นเวลายาวนานนับสิบปีนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเส้นทางชีวิตที่มีความสุขเป็นปกติดี แต่พี่หนิงถามหน่อยหม่อง เคยมีบางช่วงบางตอนในชีวิตไหมที่รู้สึกท้อ ทำไมการขอบัตรประชาชนเนี่ยมันถึงยากเย็น อยากจะท้อถอยท้อแท้เนี่ย หม่องเคยคิด อย่างนั้นไหม
ก็น่าจะเป็นช่วงที่ อ่า กำลัง ถ้าถ้าจำได้นะครับช่วงก่อนที่จะ เข้าเรียนมัธยมครับแล้วก็
อืม
อ่าพ่อกับแม่ก็พูดว่าอ่า จะจะเรียนต่อไหมหรือว่าจะให้จะออกมาทำงานอะไรแบบนี้ครับแล้วก็
อืมอืม
คอยพูดถึงเรื่องอ่าสัญชาตินะครับ
อืม
แบบว่าบัตรประชาชนพ่อกับแม่ก็บอกว่าเออ ถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอยู่อยู่อยู่แบบนี้แหละอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ถ้า
อืม
อ่า ถึงอยากเรียนอยากเรียนแค่ไหนก็ก็เรียนเลยเดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ยจะส่งเองอะไรแบบนี้ครับ
แต่ในที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่
ในที่สุดแล้วฟ้าก็เป็นใจ แล้วหม่องเองพี่หนิงก็เชื่อว่าหม่องก็มีพลังบวกอยู่ในตัวไม่น้อย หม่องเอาพลังหรือความคิดดีๆ
ครับ
คิดบวก มาจากไหน
ก็ อ่าได้จาก พ่อกับแม่คอยบอกนะครับแล้วก็พอผมเป็น อ่ารุเป็นคนของสื่อหรือเป็นคนของสาธารณะเนี่ยพอไปทางไหนก็มีแต่คนคอยทักคอยแบบว่านี่น้องหม่องที่เป็นแชมป์อะไรแบบเนี้ยครับก็
อืม
ทำให้ผมเนี่ยคิดอยู่กับอ่าคิดกับตัวเองตลอดว่าพยายามอย่าอย่านอกลู่นอกทางอะไรเพราะว่ามีคนคอยที่แบบว่าคอยดูเราตลอดอะไรแบบเนี้ยครับ
<chuckles>
พ่อกับพ่อกับแม่ก็บอกว่าเนี่ยอ่า
อืม
เราแบบไม่ใช่เป็นเด็กทั่วไปนะที่จะแบบทำอะไรก็ได้นะครับ
อืม
ต้องคอยระวังตัวเอง
อืม
อย่าพยายามทำสิ่งที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ครับ
อืม น่ารักมาก มีเรื่องที่เตือนใจตัวเองตลอดว่า อยู่ในสายตาของคนอื่นนะ เราก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ตลอดกับ เอ่อ รวมทั้งเรื่องของคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ด้วย ก็เลยทำให้หม่องเดินบนเส้นทางที่น่ารักแบบเนี้ยตลอดมา ตอนนี้มีคนเอาชีวิตหม่องไปสร้างเป็นหนังแล้วเนี่ย ยิ่งจะเป็นการขยายผลถึงสิ่งที่เราทำมา ถึงสิ่งที่เราอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเพิ่มมากขึ้นไหมหม่อง หม่องไปอยู่ในหนังได้ยังไง เรื่องราวของเราเนี่ย
เอ่อ เรื่องราวของผมก็เกิดขึ้นจาก อ่า ผู้กำกับหรือคน อ่า ที่พี่ที่เขียนบทนะครับ ก็เขาเนี่ยก็ติดตามผมมา เห็นว่าติดตามผมมาตลอด แล้วก็เห็นว่าเรื่องของผมเนี่ยน่าจะเอามาทำเป็นหนัง แล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับ ก็
อืม
ได้เข้ามาติดต่อกับผมว่าเนี่ยสนใจที่อยากจะเอาเรื่อง เรื่องราวของผมเนี่ยไป ไปทำเป็นหนัง แล้วก็ผมเนี่ยสนใจไหม
อืม
โดยตอนนั้นผมก็คิดอยู่ว่า เออ มันก็น่าจะแบบ สน น่าเป็น น่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันเงี้ยครับ ก็เลย
อืม
อ่า คุยกับพี่เขาว่าเนี่ย เรา เราจะเริ่มต้นยังไง เราจะ
อืม
อ่า เขียนบทออกมายังไงครับ พี่เขาก็
อืม
เข้ามาคอย คอยมาถามอยู่ตลอดว่าช่วงชีวิตระหว่างเด็กถึงตอน ตอนเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ ก็มา มาถามผมอยู่ตลอด
ออกมาเนี่ยเป็นชีวิตหม่องจริง ๆ ไหม หรือว่ามีการต่อเติมดัดแปลงอะไรต่าง ๆ ด้วย
ก็มันก็เป็นภาพยนตร์นะครับ ไม่ว่าทุกเรื่องมันก็ต้องมีการแต่งเติม
อืม
แล้วก็มีแบบว่าเรื่องชีวิตจริงอยู่บ้างครับ
บ๊ายบาย
ที่มากรุงเทพนี่แสดงว่าต้องมีข่าวดีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ น่าจะอย่างนั้นนะคะ
มันไม่มีการเปิดระเบียบไว้ให้นะครับ กฎหมายก็คือกฎหมาย
สรุปเด็กชายหม่องทองดีไม่ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะท่าน
ไม่มีปัญหาอะไรนะ โดยให้ไปในฐานะทูตทางวัฒนธรรมด้านการศึกษา
เอามีใครจะปาเพิ่มอีกไหม
ผมครับ
โดยหลักๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องจากชีวิตจริง แต่แน่นอนว่าศิลปะของการถ่ายทอดออกมาเป็นภาพยนตร์ก็ต้องมีการแต่งเติมเสริมแต่งอรรถรสต่างๆเพื่อให้มันสนุกขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะหม่อง
ใช่
<chuckles>
ครับ
เห็นหม่องมาเปิดตัวกับเขาด้วย เปิดตัวหนังแล้วคนก็สนใจสื่อก็ยังมาถามข่าวคราว คือหม่องไม่เคยหายไปจากสื่อเลยนะ พี่หนิงเชื่อว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนก็ยังรักหม่องแล้วก็ยังเอ่อผู้ใหญ่ก็ยังเอ็นดู แต่นี่ในมุมของการของการแข่งขันนะ หม่องก็ยังเข้าสู่สนามไหม
ครับ
หรือว่าตอนนี้เป็นโค้ชแล้ว หรือว่าสอนเด็กๆต่อไปยังไงบ้างคะ
ก็มี มีทั้งเป็นโค้ชแล้วก็เข้าร่วมแข่งขันด้วยครับ เพิ่งเดือน อ่า น่าจะกันยาครับ ได้ไปแข่งขันที่เป็นรอบชิงชนะเลิศของประเทศไทย
ค่ะ
ก็ได้รางวัล
อืม
อ่า ที่สองครับ รางวัล
อืม
ที่สองของประเภทรุ่นทั่วไป แล้วก็จะมี
อืม
ลูกศิษย์ที่ ที่คอยไปสอนอยู่โรงเรียนช่างเคี่ยนก็ได้รางวัล
เออ
อ่า ชนะเลิศได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ ได้ไปแข่งต่อที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปีหน้านะครับ อ่า เดือนมิถุนาก็ ก็จะได้ไปเป็น เป็นตัวแทนของประเทศไทย จะได้ไปแข่งต่อที่ ที่ประเทศ ประเทศญี่ปุ่นอีกครับ ก็จะมี
ค่ะ
มีผมแล้วก็มีรุ่นน้องที่ ที่ได้ ได้ อ่า รางวัลที่เดือนกันยาที่ผ่านมาเนี่ยครับ ไปด้วยกันนะครับ
ก็คือหม่องเองทั้งแข่งเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนะ แล้วก็สอนถ่ายทอดคนอื่น ปั้นแชมป์ต่อมาแล้วด้วย นี่คือสุดยอดมากๆเลยค่ะหม่อง พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาทิ้งท้ายด้วยข้อคิดและแรงบันดาลใจที่น้องหม่องอยากจะส่งต่อให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่ในช่วงสุดท้ายค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะ มาถึงช่วงนี้หม่องคะอยากจะเอาชีวิตของตัวเองถ่ายทอดให้กับคนอื่น ในแง่ที่จะสร้างกำลังใจให้คนอื่นต่อยังไงบ้าง
ก็อยากจะให้ อ่า ทุกคนเนี่ยแบบว่านำเรื่องของผมเนี่ยเป็นสร้างแรงบันดาลใจก็ได้ครับ เพราะว่า
อืม
กว่าจะได้บัตรประชาชนมาเนี่ยมันผ่าน อ่า เรื่องราวมากมาย สตอรี่ของผมเนี่ยมันมากมาย แล้วก็
อืม
อ่าอยากให้แบบน้องๆเนี่ยเป็นเรื่องราวของผมเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
อืม
เรื่องมีความฝันหรือว่าเรามีความฝันอะไรเนี่ยก็ทำความฝันของเราให้
อืม
ให้ดีที่สุดเนี่ยครับ
หม่องอยากจะให้ข้อคิดอะไรกับกลุ่มคนที่รู้สึกว่าการขอสัญชาติมันเป็นเรื่องยากจังเลย ไม่เอาละ ฉันจะอยู่แบบผิดกฎหมายไปอย่างนี้ดีกว่าเลยต่างๆ หม่องอยากจะมีมุมนี้บอกไหม
ก็อยากจะบอกว่าอ่า ให้ คือตอนเนี้ยมันมีกฎหมายที่จะคอยรองรับอ่าคนไร้สัญชาติอยู่แล้วเนี่ยครับแค่
อืม
เราต้องทำตามกฎหมายเราต้องอ่าคือมันมีขั้นขั้นตอนที่แบบว่าให้เรียนให้จบปริญญาตรีก่อนแล้วค่อย
ค่ะ
ถึงจะได้อ่า นำเรื่องขอสัญชาติไทยนะครับหรือว่า
ค่ะ
อ่าทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศไทยก็อยากให้น้องๆรุ่นหลังเนี่ย
อืม
อ่าทำความดีหรือว่าตั้งใจเรียน อ่าเรามีความฝันอะไรเราก็ทำ
อืม
ทำให้เต็มที่อย่างเงี้ยครับเรา
อืม
อ่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่สามารถไปขอสัญชาติไทยได้ถือบัตรประชาชนไทยได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ ก็ใช้วิธีที่มุ่งมั่นตั้งใจทำดี รอคอยด้วยความหวัง แล้วก็ทำสิ่งดี ๆ ต่อไป อย่างงั้นนะคะ หม่อง มันก็จะมี ความสำเร็จเกิดขึ้นตามความฝันของเราในที่สุดเหมือนกับน้องหม่องนั่นเองนะคะ ความฝันต่อไปของน้องหม่องอยากจะทำอะไร หรือว่าเป้าหมายชีวิตหลังจากนี้มีอะไรที่ฝันไว้บ้าง
ก็ฝันไว้ว่าอยากเอ่อ ตอนนี้ก็พ่อกับคุณพ่อกับคุณแม่ก็อายุมากแล้วเนี่ยครับก็ฝันว่าอยากมีบ้านอยากมี
อืม
ให้พ่อแม่แบบไม่ต้องทำงานหนักแล้วเนี่ยครับ
อืม ๆ แต่ว่าเราก็จะใช้ชีวิตปักหลักอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมหม่อง
เพราะว่า ใช่ครับตอนนี้ก็อยู่ที่เชียงใหม่ครับ
พี่หนิงต้องขอบคุณหม่องมากๆนะคะที่มาแบ่งปันเรื่องราวชีวิตของตัวเอง ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเรื่องราวเหล่านี้ หรือบางคนอาจจะเป็นท่านผู้ชมที่เพิ่งได้ยินได้ฟังได้รู้จักหม่อง พี่หนิงก็เชื่อว่าวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับสังคม แล้วก็คุณผู้ชมรายการของเรานะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ฝันไว้ แล้วก็ที่ก้าวเดินอย่างมุ่งมั่นในเวลานี้นะคะ หม่องขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ